ยสู้ๆ ระวังระวังล่ะ ทงกระบปดไว้ก่อนเนาะหำโอ้ยลูกกู กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเนาะสู่หม่องสู่บอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญกะกะสบายดีเบิดสุขูสู่คนมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องมาพบกันกับสาวบุญบ้านเฮามื้อนี้ มาบ้านดงมะแงวพี่น้องเอ้ยบ้านดงมะแงวมาหาทางลุงวันไซเพิ่นที่ว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางประเทศ USA เพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ได้มอบหมายให้ทางสาวบุญเนาะฝากเงินมาจำนวนหนึ่งให้มาซื้อเป็นข้าวสารอาหารแห้ง มาให้ทางลุงเพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าลุงเพิ่นสิอยู่หรือบ่ เฮาก็มาเป็นครั้งแรกเนาะเพิ่นเห็นในเคสของสาวบุญบ้านนาพี่น้องเอ้ยลุงที่ว่าเพิ่นเก็บกระป๋องขาย เฮาก็มาฮอดเฮาก็ถามมาสุดทาง เพราะว่าบ่ฮู้เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮามาฮอดก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เฮามามื้อนี้ก็ มีหลายอันหลายแนวเนาะที่เฮาซื้อพี่น้องเอ้ย มีข้าวสาร มากับบ่าวซีใส่บ่บ่าวซีก็มาพี่เด้อ <laughs> โดยมากับวาซีเลยพี่น้อง โดย
สบายดีเด้อโดย
มีซีนแห้ง ทั้งซีนแห้งเฮาก็ซื้อ เฉพาะซีนแห้งนี่200,000 พี่น้องเอ้ย
เกลือเป็นนัว
อันนี้ก็รวมแล้วกับ เฮารวมเบิดทั้งข้าวสารทั้งอันนี้รวมแล้วกับเบิดล้านเนาะว่าซี
โดย
เบิดล้านหนึ่ง หรือว่าจำนวนเงินก็คือว่าที่เพิ่นให้มาทางนี้ก็จำนวนเงินก็100นะว่าสิ100เฮาแตกเป็นเงินกีบมันก็สิแบบ1,700,000ก็ซื้อเบิดแล้วก็ล้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่า
โดย
เงินที่เหลือเฮาก็สิได้ไปมอบให้ทางหยังเพิ่นนำแล้วก็มีข้าวสารก็50โลใส่รถจักรมาอีหล่าอีเรือมาพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เกือบมาบ่ฮอดแล้วเนาะมันตูดหน้าตูดหลังเฮาก็ซื้อมาจากโรงสีอยู่บ้านดงมะแงวพี่น้องเอ้ย
ก็มีห้องสีใกล้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นมีโรงสีใกล้
คันบ่มีแก่มาแต่บ้านน่ะป๊า
แม่นก็คือสิไกลพอสมควรเนาะว่าสิ
ดโต โดย
เฮามาทางเฮือนลุงเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะ
โดย
จังใดกะเนาะว่าสิสบุญขอขอบคุณขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นที่ไว้วางใจเฮามื้อนี้เนาะว่าสิให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เฮากะมาตามที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย โดย
ให้เฮามามอบภารกิจให้เฮาเฮาก็มาพี่น้องเอ้ยหักขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ไว้วางใจเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อทางผู้ใหญ่ใจบุญเฮาความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะโดยเฮาสิเข้าไปทางเฮือนลุงวันไซก่อนบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่ไปว่าสิเข้าไปเลย
มอบภารกิจให้เรา โดย โดย ไป ขอไปไหนวันนี้พี่น้องเอ้ย
โดย มาฮอดแล้วพี่น้องโอ้อันนี้ก็คือเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮือนของลุงวันไซ โอ้เฮาก็มาเป็นครั้งแรก โอ้จักว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่เบิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่ง อันนี้คือเฮือนของเพิ่น เฮาก็ <coughs> ขออนุญาตบาดกำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญก็เป็นไอ
มาฝากล่ะเอ้ย
เฮือนเพิ่น โอ้ตะลิตนพี่น้องเนาะ
เขามาฝาก
เฮือนซานของเพิ่น
เขาไปพักของเขามาฝากคือห้าม
โดยอันนี้ก็คือเฮือนของเพิ่นพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่เด้
ลมตอนนั้นแหละล่ะเอ้ย ลมตอนนั้นแหละ มันยกไปเพิ่นเลยโกงหลังคา
ไปพี่น้องเนาะขึ้นเทิงเล้ย
โอ โดย เฮือนของเพิ่นพี่น้อง
แม่ก็ไปนอนเฮือนเขาพุ่นแล้ว
ฮะสิขึ้นไปทางเฮือนเพิ่นซะก่อนขออนุญาตเด้อ
เออ
โอ้ย อ่ะสบายดีเด้อแม่
บายดี
โดย โอ้ตัว หากบ่ได้มาจักเทื่อ
เลย
ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
ขึ้นได้หลาย
โดยเนาะ
โดยโดย
ตัวพี่น้องเอ้ยขอปิ่นมุมกล้องนี่เด้ออยู่นอนไสมีตู้อันนี้
นอนนั่นนี่แหละนอนนั่นนี่แหละ
โอ
อ่ะสบายดีเด้อ
ส้บายดีไอ้
โดย
นอนเดือนเขา
โอ
คืนนี้บ่
้ตัว
โดย ลมมันแห้งก็แห้งแต่แท้ลูก
โต
โดยพี่น้องเอ้ย
เอ๋ยแม่จนบ่มีฮอดบ่อนสิอยู่
โดยโดย อ่ะขออนุญาต
ป้า
เห็นไปได้ลูก
ไม่แน่ นี่เสื้อนะโดยโดย
เฮือนเพิ่นบ่นี่ โอ้
บางเนี่ยมันไปเบิดเลย
อ่ะขออนุญาตปิดกล้องเด้อเนาะนี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อให้ปินให้พ่อแม่พี่น้องเฮือนเพิ่นลมพัดไปเมื่อใดอันนี้น่ะ
ได้แต่หึงเลยมาโอรี่มาตัวนั้นว่ะไม่เท่าว่ะเขาเช็ดเฮือนให้เด้อเราชมอยจักตาจักยังเขาบ่เห็นฮอดกินบักโอรี่เดี๋ยวนี้
โอ้ โดย ใส่พอตู้เด้
พอทุกเพิ่นไปเก็บไปนั่นเด้เพิ่นไปเก็บแก้วขาย
โอ
วานนี้ก็ได้ 20,000กีบคือน้อยเล่าสุพังหั้นแล้ว
้
โดย
เอาอยู่ชนเพิ่น
โหดินนี่นะบ่แม่นดินเจ้า
โดย
โอ้เป็น
ดินนั่น
ดินคุณแม่
ของ คุณแม่
ดินคุณแม่ดินคุณพ่อลูก
โอ
อืม้
มือใดเพิ่นใจดี ให้มือเช้าให้มือแรงอยากให้ขน้อยง่ายขน้อยเพิ่นบ่มีดินมีโดน
เอาเจ้านั่นบ่ได้แม่นคนกลับบ้านนี่บ่ซั่น
<coughs> บ่
คนอยู่ไสเจ้าน่ะ
คนพูนแถวบ้านตุ่ม
โอ
แต่มาแล้วมาอยู่ในนี้
้ มาอยู่นี่แต่ดนแล้วบ่
ได้หาก็ได้3 ปีปลาย 3 ปี
อื
โดยโดย
มโดย
อ่ะขออนุญาตเด้อเจ้าชื่อแนวใดน้อ
ชื่อปั่น
อ๋อ
ปัน
โดย
อายุจักปีแล้วนี่
ขน้อยบ่จัก
บ่จัก
โดย
บ่เจออายุ
<laughs> บ่จื่ออายุ
บ่ชื่ออายุขน้อยบ่ชื่อ
โอ้คือว่ามื้อนี้ก็มากระทั่ง
โดย
ลุงเพิ่นบ่อยู่เนาะอยู่แต่เมียเพิ่น
บ่พ้อซ้ำเนาะ
เพิ่นก็ไปเก็บกระป๋องเพิ่นว่า
ไปคุมื้อบ่เก็บกระป๋องนะ
วานนี่ได้20,000ไปคู่มือหากได้แต่ 20,000คู่มือ
อืม เพิ่นมาจักโมงนี่
<coughs> โยเอาสายเติมมาแล้วลูกเอ้ย
โอ้
มื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวครับ
โดย
ยังเหลือเงิน 5,000กีบเฮ้ยค่อยไปซื้อขนมไข่กินเจ้าสิกินได้ใส่เขา
ยังบ่ทันได้กินข้าว
ก็บ่มีแล้วค่อยว่านะว่าตอบผัว
ข้าวก็บ่มีบ่ข้าวนะ
บ่มี
เอ้า
หาเก็บกระป๋องเลยซื้อข้าวบ่
อืม
ลูกหลานก็บ่ได้มีบ่
บ่
ลูกก็บ่มีหลานก็บ่มี
เจ้าสองคน
อืม สองคนงอมๆแงมๆแม้แต่ละมื้อเนาะ
อืม มื้อชื่อนั่น เพิ่นว่าเฮ้ยว่ะไปแม่ว่ะ เมื่อนาชายเมื่อนาชายก็บ่ได้มีพี่มีน้อง
อืม
อืม ไปขอกับเขาได้ให้ดอกด้ำมาเทื่อหนึ่งเทื่อสอง
อันเจ้าอยู่นี่เป็นว่าที่เรือนเจ้าเองหรือว่าแนวใดอันนี้
เรือนขน้อยเองกับทั่วดินเพิ่น
อ๋อปูแบบนี้บัดกลางคืนย่างบ่ย้านลมบ่นี่คือ
อืมโดยโดย
เอ้าคืนมื้อชื่นน่ะแม่ล่มเพียงพี่
อื มโดย
อยู่ แม่หายพ่อ
นอนอยู่บ่อนนี่บ่คือว่านอนอยู่ในพู้นบ่
โดยนอนอยู่นี่แหละนอนอยู่นี่แหละ
อ๋อ หลังคาก็เปิดไปก็แต่มื้อลมมื้อบาง4-5มื้อนั่นบ่
โดย
อ๋อไปแล้วก็บ่ได้แปลงเลยบ่นี่
ยกไปเลย มันบ่มีไม้มีตอกนี่แล้วลูก
อ๋อมันหักเบิดแล้วติ
อืมโดยโดย
มันหักเบิดเลยน่ะกงลูกเล่อยู่ในหัวถึงหัวน่ะ
อื มแม่นบ่ โดย
มา
อืม
สิเฮือนก็จะเซะอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิไปตอนใด
เพื่อนไปผัด เพื่อนเพถ้าเราไปแฮ่งลมมาตีโอ
แม่น้
ยพี่น้อง
อันน่ะข้างเฮือน
อย่างนั้น
ข้างเฮือนแม่อะหักเบิดแหละ
โดย
จักมื้อใดมันสิพาลง
โดยโดย
เดี๋ยวบัดขน้อยอันบัดขน้อยจะค่ายกะเฮ้ยเอ้ยจักไปหาไม้นี่หาไม้อยู่ใจบ่รู้ไม้อยู่ใจก็มีแต่ของหมู่
เอาใส่ยันเพิ่นให้เนาะเอาใส่กะ
อาศัยก็ย้านเพิ่นร้ายเป็นของเขาเนาะ
ใครหาจะชื่อเขาบ่ใหม่นะลูกหลา
อื
ใหม่น่ะสิเอาเงินในใช้ลูกหลาแม่น่ะบ่มีเงินมีคำลูกเอ้ย
ม
โดย
โดยมันบ่แม่นของเราก็บ่เอาแหล้วเนาะแม่
<coughs> เว้ามาแล้วแม่ท้อลูกเอ้ย แม่น
มันบ่แม่นของเราเราก็บ่เอา
หมู่ใหม่อะยังเต็กลูก
โดยโดย
อืมโดย
เฮ้ยมื้อนี้กินได้บ่ข้าวมื้อนี้
บ่แล้วบ่ทันได้กินแหละ
ยังทันได้กินซ้ำ
บ่ทันได้กินบ่บ่มีแนวกินบ่
บ่แม่นบ่มีแนวกินข้าวเย็นขน้อยอุ่นหน่อยนึง
อ๋อ
พอจำสองกำปั้นนี่แหละบ่มีข้าวมา
ให้มาเบิ่งดูเบิดได้บ่ข้าวยังเหลือเท่าใดน่ะ หลายอยู่บ่
คันเบิดเลยสิ
นี่ยังน้อยเดียวนี่ได้ข้าวก็ได้
เบิดในเฮือนนี่ได้
เอ้ามีแต่ข้าว
เบิด
มีเท่านั้นนี่
ในติ๊บเดียวนี่นะ
เบิดเท่านี้ข้าวสารก็บ่มี
เออ บ่
อ้า
ข้าวสารน่ะผัวขน้อยยังไปหาเงินอยู่ชื่อ
ว โอ้ซื้อมามื้อละส่ำใดนี่
เบิดในเฮือนสะบุญ
เดี๋ยว ละโลละสองแล้ว
มีเท่าติ๊บเดียว
เบิดเท่าในเฮือนยังข้าวติ๊บเดียว
เบิ่งดูขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ
เบิ่งโลด
ไสโอ้
เบิดเท่านี้สะบุญเด้
ดู
เบิดเท่านี้ในเฮือนในซาน
ดูเบิดเท่านี้น่ะ
คันมันเบิดอันนี้สิเอาไสมากินบัดนี้คันว่า
เดี๋ยวถ้าผัวขน้อยมาพูดแล้ว
โอ้เขาไปขายที่เราซื้อมานำบ่
เพิ่นชื่อมาเชื่อโลเชื่อชงนั่นน่ะ
อืมแบบขายกระป๋องได้แล้วก็
โดย
โดย
ซื้อข้าวมา โดย
บัดแนวอยู่แนวกินเด้อซะ
แนวกินถ้าบ่มีลูก
บ่มี
กินกับมักมี่มักม่วงไปบ่มักม่วงสุกบ่
เลย มะม่วงนี่ก็อันเทื่อเขาใจดีเขาจังให้เทื่อเขาบ่ใจดีเขาก็บ่ให้
มันบ่หล่นลงบ่นี่
หล่นอยู่เทื่อละมากเทื่อสอง
หาเก็บเอาเนาะมันหล่นลงมาแล้วเก็บเอา
โดย
โดย
พอได้กินแหน่เนาะหมากสองหมาก
ขาน้อยน่ะบ่มีพ่อมีแม่ลูกเอ้ยแม่น่ะ
โดยเพิ่นเสียเบิดแล้วบ่
<coughs> โดย
อ๋อ
บ่มีเอื้อยบ่มีน้องหัวกุศพานลอยนี่
โดยขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องสะบุญก็เป็นหวัด
ใต้นี่ อันใต้นี่
โดย
ใต้นี่ มาจากด้าว่าขออนุญาตช้าถูกใหญ่
โดย
บักขี้บักขี้เตด บักวันชัยบ่มีเอื้อยมีน้องบักหัวกุศพานลอยนี่ใต้นี่คุณแม่
โดย
ลา
ก็บ่เป็นหยังก็สู้พากันสู้ทนไปแม่เอ้ยชีวิตเฮายังบ่สิ้นกะอีกจักมื้อหนึ่งมันก็
สู้ต่อไปจั่งใดก็เนาะ
สิดีขึ้นมาชีวิตของคน
สาธุเลยล่ะ
โดย
โดย
<coughs> เฮาก็มาเยี่ยมยามเจ้าเป็นเทื่อแรกแม่เอ้ย
ครั้งแรก
มีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเห็นซุมเจ้าถ้าซุมเจ้าทำดีต่อไป เพิ่นมองเห็นซุมเจ้ามื้อนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะว่าสิ
โดย
เพิ่นก็ได้ให้ซุมเฮาซื้อข้าวสารมาให้เจ้าแม่เจ้าสิมีข้าวกินมื้อนี้
สาธุหลาย
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อย่าเอ้ย
เจ้าสิมีข้าวกินภูเขาเฮายังอยู่ในรถเดี๋ยวซุมเฮาสิลงเอามาให้เจ้าเด้อ
โดยโดย เดี๋ยวเอาข้าว
โดยสิไป
โดย
มาให้เด้อจักหน่อย
เอาเครื่องมาให้เจ้าเดี๋ยวถ่าย
โดย
โดย
อยู่นี่เด้อให้ทางบ่าวซีไปเอาซะก่อนเนาะไปบ่าวซีลงไป
โดย
โดย
เอาข้าวมาให้แม่เพิ่นก่อน ตอนนี้ ไป ตอนนี้ทางบ่าวซีเพิ่นก็ได้อัน เอารถ เอาข้าวมาพี่น้องเอ้ยสิเอาขึ้นให้ทาง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อตกคันใดบ่ฮักบ่สบุญอันนี้
เด้อ สิเอาขึ้นได้บ่บักละ
ไปเบิ่ง
หื ลองดูกล้ามโอ้ยยกออกกล้าม
กลางน้อยเนาะ
ได้บ่ สู้สู้ว่าสิสู้ได้กล้ามใหญ่ ในขันไดหักเด้อน่ะน้อยแท้นี่
คันใดบ่ฮักบ่นี่
นะระวังเหยียบทั้งนั้นนี่ล่ะ โอ้ยสู้สู้ ระวังระวังล่ะ ธงกระบปดไว้ก่อนเนาะหำโอ้ยลูกกู
เบิ่งส่งปุ๊บปุ๊บก่อน
ปลดธงก่อนบ้างล่ะ โอ้ยเนาะ สิแหละพี่น้องเอ้ยการฝ่าฟัน
ลงดาว
ผมเป็นยูทูบเบอร์บาสีทอง แบกว่ายกเยหัวเลย รอบที่สอง โอ้เขา
พี่น้องเนาะ
เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย มาขึ้นเด้อระวังเด้อล่ะ โอ้ตัวโห ระวังระวังรุดมือได้บ้างล่ะเอ้ยเรียบร้อย
ใจเด้อบ่สิเอ้ย
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิเว้ย
ขอบใจเด้อบ่สิเอ้ย
ว้าพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นมาฮอดว่าสิ
แจกข้าวขึ้นมาให้แม่
ปาดโต
เป็นจังไดกล้ามขึ้นจักขีดบ่
ขึ้นเด้เนาะ 50 โลพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้เอาขึ้นมาข้าวสารนี่50 โลนี่กินสิได้โดนไปได้แม่
50โล
เออโดนเติบหลาย
โอ้โดยเนาะเฮาก็ เบิ่งเด้อทางวาซีเบิ่งนี่
โดย
เดี๋ยวสิเข้าไปทางแม่เพิ่นก่อนเนาะ
ก็สิได้รายเดือนอยู่เนาะ
โดยเนาะก็มี ซีนเจ้ากะมันยังบ่ทันแห้งปานใดทางแม่กะลงพึ่งแดดไว้เด้อแม่เด้อ
โดย
ทั้งซีนแห้งพี่น้องเอ้ย มีซีนแห้งนี่ก็ซีนหมูซีนงัวซีนหยังอะไรเนาะแม่เนาะอันนี้ก็เป็นมะพริกมะเกลือเป็นนัว อันนี้ก็อันนี้มาให้เจ้ามะเงาะพี่น้องเอ้ย
เงาะ พอได้กินเนาะ
แม่นแล้วก็
โดยสาธุ
รวมเบิดนี่ก็ ข้าวนี่ก็
เว้าง่ายก็รวมอันนี้
พอดีล้านหนึ่งเบิดล้านหนึ่งได้แม่เอ้ยนี่เบิดล้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเฮาซื้อเครื่องใช้แบบนี่แต่ว่าไข่เฮาบ่ได้ซื้อมาเนาะเพราะว่าเฮาขี่รถจักรเนาะว่าสิ
ล้านหนึ่ง โดย โดยอย่ามันแตกแน่เนาะ
เฮาก็ย้านมันกวยและย้านมันแตก เฮาก็ได้มามอบให้ทางแม่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้ เงินนี่เพิ่นได้ฝากมานะว่าสิเป็นจำนวนเงินก็100เนาะ100 ดอลเนาะเฮาแลกเป็นเงินกีบมันก็
โดยได้ร่อน
เพิ่นไล่ให้1,700,000ตอนนี้เงินที่ยังเหลือก็สิได้มอบให้ทางแม่เพิ่นกับลุงวันชัยแหละแต่ว่าลุงเพิ่นบ่อยู่เนาะเฮาก็สิได้มอบให้ทางผู้
โดย
สิได้เงินบัดนี้เนาะจะว่าเฮียแล้วบ่จัก
<laughs>
<laughs> สิเอาเงินมามอบให้บ่หาเงินบ่เห็นแล้วบัดนี้ โอ้ยบัดนี้ก็จกถุงใดก็บ่มี เด้อหาเงินก่อน
กุ้มรายเดือนอยู่เนาะ
แม่นกะ
<laughs> สอบหนึ่ง
สิได้หลายเติบอยู่1 2 3 4 5 6 7เงิน100นั่นเหลือที่ว่าเฮาซื้อแนวกินแนวอยู่เนาะทางแม่เพิ่นกะ
โดย
บอกว่าเหลือซื้ออยู่ซื้อกินในเงินยังเหลือได้จังมามอบให้เพิ่น เพื่อไว้การใช้จ่ายนำครอบครัวเจ้าเพื่อว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะเว้าพื้นมัน
ในเฮือนซานเนาะ
สาธุ
เนาะเฮาก็
โดย
ให้ทางแม่เพิ่นรับเอา นับเบิ่งดู
จักใบเนาะ
บ่ อันมันแล้วผัว
ฝันยังอยู่บ่คืนนี่ฝันยังอยู่บ่
มันแล้วก็ ขน้อยบ่ได้ฝันหยังหลาย
โอ้ โดยอันนี้ก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเห็นคลิปชุมเจ้าแล้วเพิ่นดูตนชุมเจ้าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เฮามาซื้อข้าวซื้อแนวอยู่แนวกินให้เจ้า ฝากทางแม่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเด้อแม่เด้อขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อผู้มาช่วยผู้ข้าก็ได้ ขอให้ร่ำให้รวยต่อไปเด้อยาสาธุ
โดยเนาะ
โดย
ความเว้ากับบ่หลายแล้วล่ะเอ้ย
โดยทั้งลุงเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกคันมีแต่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
เออ
โดยเฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆกัน
โดย
เจ้าก็ได้กินโดนเติบอยู่ดอกสองเฒ่าเจ้านี่เนาะมีแต่พากันสู้ต่อไปเด้อ
โดย ทุ
ชีวิตคนเฮายังบ่สิ้นก็พากันดิ้นกันไปเฮ็ดจังไดเนาะ
อยู่ดีมีแฮงเด้ ออีหล่ะเอ้ย
โดย
คนเฮามัน
ผู้อันผู้เอามายื่นมาแลกก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบักหล่าเด้อให้มันคงขนม
โอ้ย
โดย
แก้นหลาย
โดยแม่คือกันเด้อให้อยู่ดีมีแฮ
สาธุ
โดย
งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเจ้าก็อยู่สองเฒ่าให้เบิ่งกันแยง
สาธุ
สู้ๆต่อไปจั่งใดกันเนาะ
กันเนาะ
โดย
โดยเฮากับมื้อนี้ก็ได้มามอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเด้อแม่เด้อเนาะถ้าว่าแม่เบิ่งคลิปนี่ก็ลูกก็ได้เอามาให้ตามที่แม่
อันละ
มอบภารกิจเพิ่นสิมองเห็นเนาะแม่เนาะตอนนี้ก็เฮาได้ซ้ำนี้เฮาก็เอาซ้ำนี้ไปซะก่อนถ้าว่าบุญวาสนาของเจ้ามีถ้าว่าเพิ่นมองเห็นเฮาก็แล้วแต่เพิ่นแม่เอ๋ยเพิ่นก็เบิ่งคือเจ้าไปหั่นแหละ
อันละ โดย เออ อันเบา
คะแนนเจ้าเฮ็ดดีต่อไป
โดยเบาดีไม่เท่าบ่ยากไม่เท่าว่ะ
โดย โดย
บ่ยากดอกไม่เท่าเลยว่ะ
โดย
เออสิได้อยู่ดอกเพิ่นว่ะ
จังใดก็เฮาก็ได้มามอบเงินให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้า
โดย
จับเงินเจ้าพืองามๆดู โดยเฮาก็ได้มามอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางแม่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเลยเพิ่นก็มองเห็นทางคลิปของลุงวันชัยพี่น้องเอ้ย
โดย มาช่วยๆเนาะ
โดยมาช่วยเหลือเบื้องต้นนี่แหละแบบว่าครอบครัวเพิ่นก็
โดย
ลำบากคือที่เห็นพี่น้องไอ้เฮือนซ่านสิอยู่ก็คือว่าลมพัดไปเมื่อไรเดือลังกะสีปกเฮือนซื่อๆพี่น้องน่ะ
<laughs> แม่น
ครอบครัวของเพิ่นก็ประมาณนี้ลูกหลานก็บ่มีอยู่คนเดียวเนาะแม่เนาะ
อยู่สองเท่า
โดยสองเท่า
แม่น โดยเพิ่นก็ขอบุญขอบคุณไปจังใดก็เฮาก็สิขอลากลับก่อนเด้อแม่บัดนี้ไว้โอกาสหน้าเนาะ
โดยสาธุ
ถ้ามีโอกาสเฮาก็จังสิมาเยี่ยมยามเจ้าใหม่เด้อ
สาธุ
ก็พากันอดออมเอาเนาะแนวกินแนวอยู่ก็เบิด
โดย
ซื้อมาให้หลายเติบแล้วก็ซีนมันบ่แห้งเจ้าก็ พึ่งแดดไว้เด้อแม่เด้อ
โดย
โดยอ่ะกลับแล้วบัดนี้สบายดีเด้อโดย
สาธุอยู่ดีมีแฮงเด้ออีหลาย
ก่อนสิเมื่อกับเบิ่งเด้อขออนุญาตนี่เด้อแม่เด้อเบิ่งอยากอันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะเป็นเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออไปโลดลูก
โอ้ เฮาขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
เบิ่งป้องให้แม่
โอ้โหก็บ่สุดพี่น้อง
เออ
โอ้ ทางในเฮือนของเพิ่น โอ้ ฝาเฮือนเพิ่นลมพัดไปมือลมนะเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่เลย เนี่ยเฮาก็สิขอตัวลงทางตารางก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเป็นเฮือนของเพิ่นเนี่ยเนาะ ไปเบาสีเฮาก็ได้ ป้าอันนี้ก็คือเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางลุงวันไซเพิ่นลมพัดไปเมื่อนั่นเพิ่นว่า ลมพัดไปไปได้ยังบ่ได้เฮ็ดนี่เอาสังกะสีมาไว้นี่เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ป้า อันนี้ก็คือเฮือนของเพิ่นเฮาก็สิได้ เลาะเรียบๆให้ทางพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะว่าเพิ่นความลำบากของคนแต่ละคน มันก็แตกต่างกันพี่น้องเลยเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่ออันนี้ก็ถือว่าครอบครัวของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เฮาก็ถือว่าหนักที่สุดพี่น้องอยู่สองผัวเมียลูกหลานก็บ่มีเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มาฮอดแล้วทางเฮือนลุงวันไซอยู่บ้านดงมะแงวพี่น้องเอ้ยเนาะก็สุดท้ายนี่สบุญก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน ก่อนสิจบคลิปไปก็สบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางแม่ใจบุญอยู่ทางประเทศ USA เนาะที่มอบได้ให้เฮาเป็นสะพานบุญมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆเนาะที่ว่าไว้วางใจให้สบุญเป็นสะพานบุญก็ขออวยพรอวยชัยให้แม่อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี แม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินก็ให้แม่ได้เงินคิดทองก็ให้แม่ได้ทองเนาะ แม่นอนรับก็ให้แม่ได้เงินพันนอนพันก็ให้แม่ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเบนมือไปก็ได้แก้วมื้อนี้โชดโทษให้บ่ให้มาพานเด้อแม่เด้อแม่ทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้แม่ราบรื่น ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะสำหรับคลิปนี้ลูกลาไปแล้วสบายดี